สบายดีทุกคนยินดีตอนทัาบเข้าสู่ช่องเราเกิรนะ์ลออฟฟิเชียลเนาะหรือว่าช่องของน้องพัดสาวลราคนคำมวนนั่นเองทักทายสบายดีเนาะมื้อนี้ก็คือวันที่1ิบกันยายนสอในมื้อนี้น้องพัดก็ได้กักตัวที่หมู่บ้านครบ14วันแล้วเนาะคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่เ c หลาย,ลายๆท่านรอคอยเนาะอยากไปเบิ่งเหอนน้องพัดอยากไปเบื้องพอ่อเบิ่งเม่น้องพัดหน้าตาเป็นจังไงซึ่งในมื้อนี้น้องพัดก็ก,กำลังสิกลับไปนอนเหอนแล้วเนาะจังใใ FC, ไ ไปเบิ่งยูเหอนเนาะวันเหอนน้องพัดมีไผ่แน่เนาะหรือว่าเหอนน้องพัดยูม่องใดเป็นจังไดมาจังไดเหอนหลังใหญโบเพราะว่าในมือน,นั้นพัดก็ให้เห็นแค่วับวบเนาะจังไดในมือน,นี้หากะไปเบิ่งไปชมย่างเต็มอิ่มไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เนาะตามมาเลยไปออกเดินทางเมืองกันเลยในตอนนี้อุต ใส่แม้ดนําเพราะว่ามันมีขี้ฝุ่นมีน้องเลยและนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศบ้านเกิดเมืองนอนของน้องพัดเองเนาะบ้านเล่าคาเมืองหินบูนแขวงคำมวนสอปโปลาวสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้กับบกว้างบอยใหญ่ปนันใดท่านผู้ชมมีประมาณร้อยกว่าหลังคาเฮือนนี่แหละเนาะ ที่ตั้งของหมู่บ้านก็คือสิตั้งอยู่ติดกับทางหมายเลขที่13ทางตอนเหนือน้องพี่น้องห่างไกลจากตัวเมืองทะแคกขึ้นมาประมาณ75กิโลเมตรและในตอนนี้พัดก็ได้เดินทางขึ้นมาฮอดที่หน้าเหอนของตัวเองแล้วพัดนก์กำลังสิพาทุกท่านเข้าไปเบื้องภาพบรรยากาศเนาะซึ่งในคลิปนี้พัดก็สิถือโอกาสรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเหอนซานของน้องพัดเนาะที่อาศัยอยู่มาตั้งเต้หน่อยพุ่อยพละพี่น้องจังใดคลิปนี้เฮากลับไปเบื้องไปชมไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ทางมาฮอดเพื่อนของเจ้าของอีหลี่แล้วเนาะมื้อนี้สิได้นอนเหอนเป็นมื้อทอํากิจนอนหลังจากที่กลับมาจากประเทศไทยใช้เวลาประมาณเดือนเรืง่งเนาะจากไทยมานี่พี่น้องในการเดินทางช่วงโควิดในมื้อนี้ผัดกับมาฮอดเหอนแล้วผัดส,สิพาทุกท่านไปเบื้องในเือนเลยเนาะไปเบื้องรอบรอบเือนรีวิวเหอนไปในโตเลยในคลิปนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ไปเบื้องพ่อเบื้องแม่เบิ่งลูกเบื้องหลานไอ้น้องไข่นว่าจะมีไผ่แน่ในคลิปนี้ผากับไปเบื้องํำกันเลยไปไป สะอาดแล้วามาตามาอันนี้อันนี้ก็คือแม่ของน้องพัทเองเนาะสบายดีกล้องแม่สบายดีสบายดี FC เนาะ <F G. S 1> อันนี้กับแม่สั้นเนาะแม่ของน้องพัทเองอันมือนี้ก็หากันห่าก็เป็นมือทักอิดเนาะที่ได้จับไดต้ตองแม่นาะพี่น้องเดี๋ยวผมกอดแม่แน่ <laughs> บานบม่ได้กดแม่น่ะตอนนี้ก็ฮอดบานแล้วพี่น้องได้ทอดแมสละอันนี้ก็คือพ่อของน้องพัดเองเนาะพ่อบุญมาพอบุญมา,บญมาสบายดีเอฟซีเขาเนี่ยจ้าสบายดีเอฟซีเอ่ออันนี้อันนี้ก็เับคนไปหับเอามา <c oughs> แต่บ่ดกักตัวในพี่น้องไม่ไหวกินฮอดเอ้ยบอกว่าเอ้ยเนี่ยอัน <c oughs> ค่อยไปอัน ค่อยไปตั้งแต่อนันน้องยังน้อยๆนอนย,ยังเบาะแบะยังเบ้าเป็่นพลังพี่น้องไปจนกลับมาบั้นนี้น้องใส่จนเปลยนเบ้าแล้วสิทัเดียวแล้วนาะอันนี้ก็น้องสาวล่าสนะกีนทอนนดเอ้ยบอกินทอดให้เอ้ยไปไทยอีกวะบ<ห>ให้ไปบอให้ไปเลยเลี้ยงเอ้ยได้แบบนี้อือน้องสาวค่อยสี่เลี้ยงค่อยนั่งกัเจ้า <laughs> อันนี้นอกจากพอครัวก็มีประมาณเท่าน,นี้มีพ่อมีแม่แล้วก็ น้องสองคนให้กบนองไผ่างาม <g ay> งามวสฒิสมัย้อยเอานอนหลังจากที่เฮาได้มุจกกมักกับพอเมย์กำนองตอนนี้เฮากับสิบไปเบิ่งเฮือนของน้องพัดเนาะอันนี้ก็คือเป็นเฮือนที่น้องพัดอยู่ตั้งแต่อย่างน้อยๆตเท่านี้สำหลพี่น้องเลยตั้งแต่เกิดเสนออยู่นี่ก็คือเฮือนหลังนี้กักัสิมีทับอิกอกัสิมีเท่านี้ บาร์เบอร์ช็อปได้ขนาดไหนอ,อันนี้ห้านตัดผมของท่านบุญมาบาร์เบอร์บาร์เบอร์ช็อปสุดยออดรัชการมมีห้านเอ็กกอบเอกสารเนาะถ่ายรูปติดบวงติดบัตรผูดด้ใดผ่านทางก็มาแวะอุดหนุนน้องผาดเด้อยินดีให้บริการทั้งตัดผมทั้งห้านขายเครื่องยนอยทั้งห้า,หานกอบเอกสารเนาะเข้ามาในเงินเข้ามาในเงินอันนี้กะเจาะรถ อย่าใส่เลยพี่น้องยักษก็มีหนึ่งคันสองคันแล้วก็มีสามคันอันนี้ก็เป็นระเบียงนางลิ้นเนาะส่วนนางลิ้นคนมาตัดผมกับตัดมงนี้เดี๋ยวเจ้ามาเบิ้ง,งเบื้งตางตัดผมพอค่อยอันหมุนหมุนเราก็ใส่อเอาวันนี้เขาจเบิกเข้าบิาาในเฮือนเนาะ,ะในเฮือนเมื่อน,นี้พัดเองกับ เพิ่งเป็นรั้งํา,งางอิดเนะในรอบสาปีที่ได้เข้ามาเงอนแปงหูแปะตาเป็นลายพี่น้องครัวพ่อของพัดเองพื้นโตเติมโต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 ,ต,ตไปพุ่นเนานะอาสิมืดแน่นาะขอภัยนำเป็นาเข้ามากะสิม,มีตู้เงอนพัดนี่เป็นเงอนสองสั้นเนาะเป็นเฮือนเครื่องปูนเครื่องไม้พี่น้องกะขนาดกับโได้ใหญ่บริโตเนานะแปะห,ห,หกเออแปะกะมีประมาณเท่านี้เดี๋ยวเปิดไฟก็ เป็นส่วนต่อเนาะนี่แหละยังบบฮันได้เคยเข้ามาจะเท้อเข้ามาพร้อมกับ F4 ื้อนี้เลยนี่นะเป็นส่วนต่อพัฒน์พอลนั่งพัดน์โตขยายเข้มาเนาะปกติเงินบบได้ใหญ่ปานนี้พี่น้องเราพิ่นต่อต่อต่อตโตไปเรื่อยๆโตมาฮอดพี่เข้ามาในเงินก็จิมีเตียงสภาามีตู้เย็นเครื่องให้น้ำอุ่นน้ำฮ่อนมีเครื่องกรองน้ำน้ำกิน ห้องเก็บเครื่อง <c oughs> อันนี้ก็เป็นห้องเก็บเครื่องเก็บของมาบิ๊งอันนี้กับาบานบานเนาะพี่น้องก็ห้อยห้อยไว้ังซี่แหละตามตามสบายใจนะบ้านเฮาเนาะจากห้อยเสร็จก็ห้อยอันนี้ก็เลยอันและอันนี้ก็คือเข้าพี่น้องถามว่าเป็นอย่างือเอาเปาเข้ามาไว้ในเฮือนเฮือนนี่นะ,ะถ้าบุได้ิมาเป็นลูกเขยพ,พ,พ่อเขยนึกบอกเลยว่า,วาหนากวางหลายน่นได้เข้าหลายพี่น้องจนเห, <อ S 2> หลือเลามันบุกวัดเลามันบุกวัดเล่าเพื่อนกันเลยอัน เอาไว้ในเหอนพี่น้อง,อ,อ,งอันนี้ก็จะ<ม>เป็นเข้านาซีนี้เนาะเข้าหม่อันนี้ก็คือพามาเบื้องเหินคัวพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นเหอนคัวของเอาพัดแต่ซีีถด้วยพวกเรามองแหกแตกกับโปะบน้างจานเอออันนี้ก็ดังไฟพี่น้องเบื้องดังไฟมองดังไฟนี่ก็คือแบบบ้านๆเลยเนาะบ่ะได้มีเตาแก๊สบ่ได้มีแบบ อีกอย่างนอกจถะไฟฟ้าบ่มีพี่น้องไฟ่ฟืนแบบธรรมชาตินี่นอนในการหุงต้งหรือว่าเห็ดกเข้ากินเดี๋ยวมือามาหน้าเขาเ็ดคลิปนึ่งเข้ากันเบื้องบ่ได้นึ่งเข้าโดน,นอันนี้ที่เป็นของดีเนาะของดีของบ้านเฮาคือมีป้าแดะป้าแดะมองออกไปนอกบ้านเนเต็มไปด้วยธรรมชาติพี่น้องต้นกล้วยต้นฝาเนาะเต็มไปหมดเลยโอ้อมดูนี่ดูนี่ ตรงนี้ไอ้น้องไอ้น้องลูกหลานมาต้อนอันนี้ก็คือเป็นโซนต่อขนใหญ่ที่น้องพัดสิเฮ็ดฮันขายแนวกินเนาะพี่น้องฮันขายอาหารเนาะจะขายได้ขายไม่ได้บ่้งหวเนาะมาแต่กรุงเทพแล้วพัดก็คิดว่าโซนนี้ก็เป็นโซนที่พ่อน้องพัดเฮ็ดให้เนาะพี่น้องต่อมาและนี่ก็คือกาลังสิเป็นห้องนอนของน้องพัดเนาะยังยังบัวหันได้ก็ต๊แต่งยังพอได้ตีฟ้าเนาะพี่น้องพัดก็สิมาต๊แต่งห้องนอนในหลังจากที่ก้โตแล้วเนาะ ห้องนอนแล้วก็สิตแต่ง้านตกแต่งห้างนี่เป็นห้านขายอาหารเนาะกต่ทีนีประมาณเท่านี้อันนี้ก็จะเป็นส่วน่วเงิ่อนต้องขาดเวลาเลยส่วนของเมสัันเนาะอันนี้คือเมสัันเพื่อนขายอันขนมเนาะหรือว่าขายเครื่องยนต์น้องก็จะซื้อเข้ามาเขาจะสินั่งอยู่นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็น เท่าของที่ไม่ใหญ่สั้นเพิ่นเอามาขายพี่น้องอย่างที่สี่สวอ่ะขอบคุณป้าป้ารถนี้อยู่เบื้องเนาะพี่น้องพี่แม่ค่อยขายเนาะแวบบกับของไทยรถด,ดีกับของไทยสันไลดกับของไทยพี่น้องเอาอย่าจุดกันยุงก็มีน,นี่กับของไทยอีกนอกรุปแล้วสินค้าที่ขายอยู่ในเฮือนนี้ก็มีแต่นำมาจากไทยเมื่อเนาะมาเด้อ ปลาแดงแม่ปลาโอมยูเฮียนค่อยมีเด้อค่ะผู้ใดญหาซื้อบหมีเด้อเฮียนค่อยมีลักกะมาม่าเออลักกะมีมีอันนี้อันนี้คือตาโลเบิร์อันนี้คือผลิตภัณฑ์จากลาวเนาะพี่น้องคู่กับแม่หยังนี่ลาวขาวเอออันนี้เหล้าขาวเนาะอันนี้ผลิตภัณฑ์จากลาวลักกะสินค้าที่เราผลิตเองแตสิะมีเกลือลักกะสินีเหล้าวขาวพี่น้อง ในครอบครัวน้องพัดกับมีอีกชีวิตนึงนอกก็คือบักมิวพี่น้องแมวเหมียวสบายดีสบายดีเอฟซีสบายดีเอฟซีไอ้ยพทยอันนี้คือแมวบักมิวบักมิวอ้วนเดี๋ยวบักมิวไปกอ็ไปยินก็เงินนี่ผมเป็นพทย์แมวแน่นอนจะแทนแมวนี่ซือเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบนเงกินเงินแล้วน้องก็บสุกับไหนเ่จ๊ะโอ้โห อ e, ันน yeah. ี้ก okay ็คือเป็นสั้นส่งของเหมือนเนาะพี่น้องสมัยก่อนพัดกะห้องนอนสาวโซดเนาะพี่น้องก็คือพัดพัดนอนนี่เนาะมันตอนนี้เป็นไผนนอนเอาเอายว้ตอนนี้บบไอ้น้อยนอนเอานอนนี่นี่มีห้องอีกห้องห้องอีแม่อันนี้ห้องไผนอุ้ยอุ้ยเบนนอนู้เดียวเหรอ เรียน,น,นอตเชิงเือนกับสิประมาณนี้เดี๋ยวลงไปข้างล่างกับโตเอาาะพี่น้องเดี๋ยวเบื้องเหินหลังนี้แล้วพัดสิพาไปเบื้องเหอนอีกหลังนึงเนาะอันนี้ก็คือเป็นเือนของอสิปเป้าเหอนของน้องพัดเองกับโบแม่นเนาะเป็นเหอนของไอ้ที่อยู่ติดกันแต่ว่าไอ้ของพัดได้เสียชีวิตไปแล้วที่พัดเคยเล่าให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีฟังเนาะไปเบื้องกันเลยปุ๊กอยู่ติดกันนะพี่น้องมีแต่เราท่านเนาะอ,อันนี้กะเป็นเหินของไอ้ วัน,นนี้นวันนี้เด็สิเป็นบ้านจอดรถอันหุ่นใดรถกระป๋อนะมงไทยรถกระป๋อนที่บ้านเนาะหุ่นใดอ,อ,อ,อันนี้ก็คือบรถเจ้ารถไถนาส่วนเงินหลังนี้กะเป็นเงินของอายวัดเนาะไอของมังพัดเงินหลังนี้กับเจ้าของเงินบอยู่นะพี่น้องแต่ว่ามีเอเอพี่น้องที่เพิ่นมารับจ้างขีดยางน้องพัดน,น้องเพิ่นอาศัยอยู่ในตอนนี้ก็ได้ ี่ิพามาเพิ่อข้างเงินเนาะข้างเงินก็คือมีก่อเนาะค่าแล้วพี่น้องที่ที่เมืองไทยเนาะที่กรุงเทพเอาสิบูเห็ดแบบนี้เนาะเพราะว่าเขาไปซื้อที่ตลาดท่าน่ะมัละสิบทเนาะมาเพิ่อย้่งเงินค่ไอเดียวเป็นก่อเป็นกอเยอะนี่ก็คือก่อข่าเนาะก็คือก็คือมันไหลนะพี่น้องมันมีทั้งน่อทั้งอย่างนำเนาะแบบอุดมสมบูรณ์แห้งมาที่นี่นำมาเบิ่งที่เมื่อนี้สิพาให้ออมเ่อนเลยพี่น้อง เข้ามานี่ก็สิเป็นสวนยางพาราเนาะเป็นส่วนของครอบครัวน้องพัดเองเนาะที่ช่วยกันปลูกขึ้นมาแล้วปัจจุบันนี่ก็ได้กีดขายและพี่น้องเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งเนาะที่แบบเข้าช่วยเหลือจนเจือครอบครัวอีกส่วนนึงก็จะเป็นสวนยางพาราน,นี่แหละเนาะสวนมูลสวนมังพี่น้องถ้าไปทำงานตั้งแต่อันกบยางน้อยๆแล้วพี่น้องไปจนกบยางหใหญ่กับเจ้ากี่บ่ จักเขาไดยันสองฟากแล้วเนาะไอพอเราก็ส่วนยางแล้วก็ได้เมื่อท่น,นี้เนาะจะรูปแล้วสองหลังนี่ก็อยู่ในการดูแลของ พอของน้องพัเองมดนอนเหนอนจงหลังและนี่ก็คือเป็นเล้าไก่เนาะพี่น้องสิมีหงสีน้อยอันนึงเอาไว้แบบปั่นทำให้ไก่กินเนาะไก่มันก็นกนสินอนเอกองพวกของหมกอยู่ห่งางไผ่ห่างมันเลยท่านผู้ชมและนี่ก็เป็นห้องน้ําของเหอนเนาะพี่น้องอก็สิประมาณนี้นะเปื้อนแน่ก็ต้องขออภัยนําเด้อมีลูกค้ามาใช้บริการแล้ว บาเบอร์ชอ็อปเอาเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้พัดกับสิขอจบยกไว้เพียงทอนนอ่อนนี้เนาะมื้อนี้ปิดคลิปพัดกับได้เอาครอบครัวทุกคนเลยเนาะมาเข้ากองนำเดียวให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิงนำกันเนาะสำหรับในคลิปนี้จังไดพัดกับฟากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์ like, ก, share, กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพัดนำเนาะสำหรับในมื้อน,นี้พัดและครอบครัวต้องขอตัว,ตวลาทุกท่านไปก่อนเนาะสบายดีสบายดีสบายดี